สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel ไม่รอช้ารับชมกันเลย
Is what I've been training for.
มาครับ ตอนนี้ก็คือทีมฝั่งละสองนะ ถ้าดูจากทรงแล้วอะ ของผมก็มีคนเก่งหนึ่งคน ขอโทษครับ เล่นนิดเดียวเอง
Not yet.
แป๊บหนึ่ง เฮ้ยโดนว่ะ สายอะไรเนี่ย สายหมัดเหรอ ตอนนี้ผมยังคอมโบดาบใหญ่ยังไม่เป็นครับ นี้น่าจะเป็นมือใหม่ เอ๊ะเขาทำอะไรอะ ของใครเนี่ย ของเพื่อนใช่ไหม
You just wait and see.
ของเพื่อนจิมมี่
Not bad.
โอ้เกมนี้ง่ายครับ เพื่อนเก่งเกิน จริงๆนะ เกมนี้ง่าย เพื่อนเก่งเกิน ผมต้องทำอะไรอะ ผมแค่คอมโบคนนี้เล่น เนี่ย ง่ายๆเลยนะ โอ้โห เออ เอาจริงนะอีกคนผมเก่งมากเลยนะ เล่นตัวปืน แถมยังเก่งอีก เอา เอากดไม่เคยทันเลยครับ อันนี้บอทหรือคนนะ คน โอ้โห อันนี้บอทอันนี้บอทไม่เอาไม่เอา เอาไอ้ตัว ไอ้ตัวลุมบอทเนี่ย โอ้โห เจอบอทคอนช่วย โอ้โหอันนี้คนนี้รู้เลย น่าจะมีคนสอนโอ้โหขอบใจคอน โอ้โห ท่ากี้กดสลัดไม่ได้ด้วย กดย้ำแล้วนะแก อย่าไป ช่วย เออเออเออโดนทุกดอก โอ้ยเอาคนนี้เหอะอืม อือหือจังหวะนี้บอทบอทลาด อือหือ อือหืออือหือ เนี่ยมันชนะง่ายครับเอาจริงนะ เพื่อนเก่งไง ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยดูดิแต่งตัวก็ ใช้ได้ ชอบนะ อะไรเนี่ย ปลดล็อกว่าช่างเถอะครับ ดูดิคุณดูนะ ผมฆ่าได้แค่สองอะ แห้งสองทำ damage ไปแค่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนเหรอห้าแสนดูดิ โอ้ต่างกันลิบลับ เอาเลยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe